สวัสดีค่ะนาเลิมพอจะจำได้ไหมคะ น้องจูดไงอ่าค่ะพอดีเพิ่งรับจากกรุงเทพไงค่ะนาเลิมไปอยู่ได้ซ่องวันแล้วค่ะค่ะสำเนียงอาจจะเพี้ยนเพียนสักนิดเพราะว่าเอ่อพูดไม่ค่อยจะชับแล้วค่ะนาเลิมค่ะ พอดีน้องจูดมีของจะไปฝากนาเลิมสักนิดไม่รู้นาเลิมพอจะกินได้ได้รู้จักไหมคะ โรคเนียงนอกง่ายนะเลิมเนียงนอกง่ายนะเลิมใช่ที่ลาดมะพร้าวที่กรุงเทพก็ปลูกอยู่มาค่ะ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอคะ จริงปอคะนาเลิมนาเลิมมีแล้วเหรอคะอืมตั้งแต่บ้านนาเลิมแกงไอ้นั่นไม่วันนี้อะน้องอยากได้ทักถ้วยนึงอะแต่ก็ใส่ปลาขี้ดีไปอะ นำเคยง่ายนะเลิมค่ะ อ๋อเหรอนาเลิมอืมไม่ได้แกงใช่ไหมคะวันนี้จริงปอคะนาเลิม ค่ะคิดถึงนาเลิมมากๆเลยไม่ได้เจอหลายปีแล้วเนี่ยไปอยู่กรุงเทพได้สองวันเพิ่งลงมานี่ค่ะนาเลิมคะ ค่ะค่ะก็วันนี้ก็เลยติดไง่ติดอ๋อเหรอแล้วก็ติดจริงปอคะ อ่าอาจจะฟังคัดอู้สักนิดนะเลิมนะแต่เป็นสำเนียงของคนกรุงเทพอ่าค่ะนะเลิมเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะแล้วนะนาเลิมจะมาไงนี่คะ อ๋อเหรอ ให้น้องทีบรถไปหลับไหมคะ จริงเปล่าคะน่ะเริ่มซื้อซื้อรถยนต์แล้วเหรอค่ะค่ะค่ะ คิดถึงนาเริ่มมากๆเลยเดี๋ยวเย็นนี้คงจะได้เจอกันนะคะ อ่า รักนาเริ่มนะคะ ไงอ๋อเหรอจริงเปล่าคะนาเริ่มค่ะ